ครับปัญหาหลังคลอดเด้อเกษตรกรเฮาผู้เลี้ยงงัวต้องได้พบต้องได้พ้อต้องได้เจอ
จ้า
รกค้าง ครับ
จ้า
ปกติก็ ห้าถึงหกชั่วโมงเพิ่นก็เคาะเพิ่นก็ออกนั่นแหละ
จ้าแม่นอยู่คุณหมออันนี้ที่เป็นหยัง
แต่นี่เพิ่นก็จักชั่วโมงแล้วนี่ตั้งแต่วานแม่นบ่
ห้วยแต่เมื่อวานเที่ยงจ้า
หมดรอบพอดี
จอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเด้นี่
จ้าเท่าซีจ้าจ้าเบิ่งลูกเพิ่นนี่
ลูกลูกเพิ่นก็ ลูกก็แข็งแรงอยู่เนาะ
ลูกแข็งแรงลูกนะแข็งแรงคัก
โอ
นี่จ้าคุณหมอจ๋าแข็งแรงคุณหมอเขียวเอ้ยมึงเนี่ย
้ โอ้โรคมันค้าง
อีหยังก็เอ้ยบักหยังก็
เพราะว่าโรคโรคเพิ่นค้างนี่ครับ ถือว่าคักจังซี่ห้าหกชั่วโมงบ่ออกก็ต้องแล้วออกเป็นหยังจะต้องเอาออกถ้าปล่อยค้างไว้บ่ได้เด้ครับ มันจะทำให้เกิดอาการอักเสบ
จ้า จ้า
ของมดลูก
จ้าแม่หนูโทรเมื่อวานนี่โทรหมอนั่น
อักเสบติดติดเชื้อ
ว่าสิดึงมึงอยู่ว่า ย่านมันขาด
ดึงบ่ได้ครับมันติดมันติดกับกับอันโต
โลก
โรคโรคกับแม่เพิ่นน่ะมันมันติดกันอยู่เพิ่นบ่ออกเพิ่นบ่
โลก จ้า จ้า
อันนั้นครับ
จ้าคุณหมอ
ถ้าบ่ถ้าบ่ออกครับถ้าคือถ้าบ่ออกมันจะเกิดการเน่า ตัวตัวตัวมด อันอันน้องเพิ่นนี่
ตัวน้องมันจ้า
ตัวโรคเพิ่นนี่จะเกิดเน่าเน่าเน่า
จ้า จ้า
เหม็นขับออกด้วยซั่น
เหม็นขับทิมขับออก
ครับ พอขับมาแล้ว มันจะเฮ็ดให้เกิดอาการอักเสบในในมดมดลูกเพิ่นบางโตนี่
ว่าน่ะห้องแม
บางโต่นี่ติดเชื้อเข้าเส้นเลือดก็ตายเห็นหลายโตอยู่ได
เห็นแม่นบอกคุณหมอนั่น
เคสลักษณะนี้ครับ แต่ส่วนมาก
ฟังอีลูกมาฟัง
ส่วนมากที่ที่ที่เพิ่นบ่ออกใส่บ้านเฮานะครับ
จ้า
เพิ่นก็ปล่อยไป
ปล่อยเพิ่นวานบ่
เอ่อบ่เป็นหยังแบบนี้นะ
อ่าบ่เป็นหยังมันออกเองเย้ยเฮ้ย
บ่เป็นหยังให้
แน่
หาแต่แนวดันข้อเพิ่นทางไหนนะครับ
พ่อไปแนวดันก่อนน่ะ
เรียกว่าก็หาลูกมันอยู่มันหอ
มาเลยลูกมามา
เป็นหยัง มันเน่ามันก็เกิดอาการอักเสบแล้วก็ติดเชื้อครับ
จ้า จ้าจ้าคุณหมอเขียวจ้า
ก็เฮ็ดให้ งัวเฮา
เอาใจไหมเฮ้ย
เว้าคักครับถ้าติดเชื้อเข้าเส้นเลือดก็ตายได้นะครับ
ตายคือเก่าก็หรอคุณหมอเอ้ย ป้าป้าป้า
ฉะนั้นเราก็ต้องเกษตรกร
ต้องเบิ่งเลย
พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเฮาถ้าเจอลักษณะนี้จะต้องภายในห้าหกชั่วโมงเพิ่นบ่ออกเฮาก็ต้องเอาออกให้เพิ่นครับ
จ้า จ้า ต้องเอาออกไปเลย
ครับ ถ้าบ่เอาออกก็มันก็เกิดการอักเสบ
เด้อ
<coughs> สอดทางหน้าครับสอดทางนี้ตรงหม่องคอเพิ่นนี่ใต้ข้างเพิ่นนี่ครับ
ทางไหนคุณหมอ คือใจคนน่ะต้องตะบุญคุณหมอ
นี่นี่ ใต้ข้างใต้ข้างเพิ่น
จ้า
ตอนนี้รออยู่แต่ว่าทำไม
เป็นแล้วคุณหมอ
และและ และเอาลูกเพิ่นจะต้องได้กินนมน้ำเหลืองเด้อได้กินหรือยัง
ว่ามันกินอยู่ได้ล่ะ
กินแหละ
ครับสำคัญคลอดมานี่มันสิเจอสองลักษณะคือหนึ่ง
กินค่ะ
มดอ่ารกค้างสองลูกกินนม
จ้า ลูกไม่กินนม
กินนมบ่ได้กินเองบ่ได้หรือบ่กินเลย
อันนี้กินอย่างเดียวเลย
มันจะเกิดสองปัญหาครับ
จ้า
กินโอ้มันเดือแห้ง
ถ้าเฮา ถ้าเฮาปล่อยไปปล่อยนี่บ่บ่ดูแลบ่บ่ซอยสุขาภิบาลเพิ่นช่วงแรกคลอดนี่
จ้า
บางเทื่อนี่
จ้า
ลูกบ่กินนมก็เฮ็ดให้ลูกตายได้ บ่เกินสามมื้อครับถ้าบ่ได้กินนมน้ำเหลืองนะครับจะอ่อยอ่อนแออ่อนแอครับ
กินค่ะกินเลยหนูป้าไปกินกับแม่ไป หาแม่ไปหาแม่นะ
แล้วก็เฮ็ดให้
หนูหาแม่นะคะ
ลูกเพิ่น
หนูหาแม่ค่ะ
ตายแล้วครับ
แข็งแรงคุณหมอมึงเนี่ย
ฉะนั้น ครับฉะนั้นจะต้องได้กินนมน้ำเหลืองครับเพราะว่านมน้ำเหลืองนี่มีสารอาหารที่ครบถ้วนกินเข้าไปเนี่ยมันจะเฮ็ดให้ร่างกายนี่แข็งแรงโดดงัวหน่อยนะครับ
จ้า
ถ้าสังเกตตัวใด
เฮ้ย ยกมน
กินบ่ได้กินนมน้ำเหลืองแม่แม่บ่ได้นี่
จ้า จ้า
จะอ่อนข้อพับดังแห้งนอนเซา สองสาม มื้อก็แอแซ่
โอ้
ตายบ่คัก
ตาย โอ
เออ
้
เพราะว่านมน่ะต้องได้กินนมน่ะไปครับ ลูกเพิ่นน่ะ แต่สองบัดนี้เคสเจออ่าโรคค้างบัดนี้ เมื่อเจอโรคค้าง จะต้องถ้าเพิ่นบ่ออกภายในสี่ถึงห้าชั่วโมงน่ะห้าหกชั่วโมงเนี่ยจะต้องซอยเพิ่นเอาออกครับ เพราะว่าหยังจะเฮ็ดให้เกิดการอักเสบ เกิดการเน่าของรกแล้วก็เกิดอาการอักเสบของมดลูกและติดเชื้อเข้าเส้นเลือดก็เฮ็ดให้งัวเฮาจ่อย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 ลงนะตามที่เห็นน่ะ
จอยลงแม่นคุณหมอ
จ่อยลงเรื่อยบ่พอเดือนก็เพราะมันติดเชื้อเข้าเส้นเลือดก็ตายแบบนี้ครับ กรณีแต่กรณีที่บางโตที่ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงไปโอ้ยบ่เป็นหยังนะครับ
แม่นแน่เพิ่นว่าจังซี่ล่ะคุณหมอ
แต่แม่นอยู่แต่โตมันบ่เป็นหยัง
หนูน่ะให้โทรตั้งแต่ยาม
แต่แต่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มีนั่นมีคือมันโอกาสติดเชื้อแล้วนะครับอ่ะเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเฮาเกษตรกรผู้
หกโมง เกษตรกรเลี้ยงงัว
ผู้เลี้ยงงัวจะต้องได้พบ
เอากี่แล้วจึ๊บ
ได้เจอเออเอาไล่ใส่ขี่ไล่ใส่
บึ้มเฮ้ย เฮ้ยอีไลใส่แล้ว
จะต้องเจอแบบนี้แหละครับเลี้ยงฉะนั้นเฮาก็ต้องดูแลสุขาภิบาลโคหลังคลอดให้ดี
อืม
หมายความว่าคลอดลูกจะต้องให้ดูแลแม่แล้วก็ลูกสองอย่างไหน
จ้าจ้า
เจ้าสิปล่อยปละละเลยบ่ได้เพราะว่าซุมื้อนี่เป็นงัวลูกผสม มันบ่คืองัวที่เฮาเลี้ยงไปธรรมชาติแต่ก่อนพ่อแม่ตะปูตะปูดเพิ่นเลี้ยงแต่ก่อนปล่อยปล่อยมันก็ไปเกิดมาก็แข็งแรงก็ไปเนาะธรรมชาติเนาะ
จ้าแม่นอยู่คุณหมอจ้าคุณหมอ
แต่งัวซุมื้อนี่มัน มันเป็นงัวที่งัวเลี้ยงลูกลูกลูกผสมมาหลายมันก็ต้องอ่าอ่อนแอต่อสภาพภูมิอากาศ
พูดพูดพูดคนมนนะพ่อเฮ้ย
ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลอย่างดีนะครับเด้อพี่น้องพ่อแม่เกษตรกรเฮา
จ้าจ้าเป็นนักเพลง
เอาโอเคเดี๋ยวจะทำการเอารกออกให้เพิ่นนะครับเอาโอเคโอเค